เป็นเกียรติมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือไลฟ์แรกเลยที่เซิร์ชน้องกับอ้ายมานะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกทุกออเดอร์ทุกบ้านเลยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดแฮงนะครับเฮ็ดให้เห็นแล้วว่าพลัง เอฟ ซี ไอ้โนกับของน้องหลายแฮงเอาน้องพี่ว่าอีหยัง
ว่ามีคำบอก
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนลงไลฟ์
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนสินค้าของพี่ชายนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่นานาที่อุดหนุนสินค้าพี่ชายมาให้
ทุกออเดอร์
ทุกออเดอร์เอ่อเอ่อ
ให้มาร้อยสี่ร้อยให้กลับไปหนึ่งล้านพันล้านเท่า
ให้มา
สี่ร้อยเท่าห้าร้อยเท่า
บอกคืออยู่หน้าห้างไหมลูก
ให้มาห้าหมื่นไหม
<laughs> ให้มาห้าหมื่นก็ขอให้กลับไปได้เยอะๆ
หมื่นเท่า
ขออ่าให้มาห้าหมื่นก็ขอให้ได้กลับไปคืนไปหมื่นเท่าแสนเท่าล้าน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 เท่านะคะ
เออ
อื มเก่งมาก
ลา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 นเท่า
มื้อนี้นะครับก็ถือว่าขอบคุณอ้ายหลาย ๆ ครับที่มาพาน้องกับอ้ายมาไลฟ์นะครับวันนี้ก็ถือว่าเว้าจนเมื่อยแล้วล่ะครับ
ครับ อืม
แต่ก็ <laughs>
บ่เมื่อย <laughs> บ่เมื่อยดอก
ผมเป็นคนแบบเมื่อยปากเร็วครับ มันปวดกรามว่าเป็นคนยิ้มหลายยิ้มกว้าง
โอ้
อื
มันก็เลยสิ
เออ
ม
ปวดกรามจักหน่อย
ครับ
วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นเสียงวิหกนะครับ แล้วก็ทางระเบียบนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ผมสุดยอดแฮงแล้วก็เบิดคำสิเว้าคือน้องว่านั่นล่ะอีหลี
จะขอบคุณหลายๆนะครับ
ดีใจแฮงครับก็คือแบบถ้าถ้าถ้าเว้าจั่งซี้คำในหัวมันน้อยแฮงแต่ถ้าเว้าไปเรื่อยๆนะแบบเว้าเล่นจั่งซี้มันมันไปได้เบิดแหมอ้าย
เรียบเรียงความรู้สึก
มันเรียบเรียงบ่ได้
ใช
ยังบ่ได้
่
วันนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมก่อนสิปิดไลฟ์นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก
ครับ
ๆ เลยนะครับทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนนะครับได้ฉีดน้ำหอมต้าวหยองนะครับ ฝากบอกต่อด้วยนะครับ ว่ากลิ่นเป็นยังไงหรือว่าให้คนรอบข้างใช้ด้วยก็ได้นะครับ ผมผู้ใดที่มีลูกชายหรือว่าลูกสาวนะครับก็ได้สั่งไปแล้วก็เอาไปแจกจ่ายกันกันเบิ่งครับว่าวัยวัยรุ่นสมัยนี้
สมัยนี้
สมัยนี้ หรือวัยรุ่นสมัยนี้พ่อพ่อลูกๆก็เอาไปปักตะกร้าได้ใช่ไปปักตะกร้าได้เรามีเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ย สาขาย่อย
แม่นครับ
ใช่สามารถ search ว่าน้ำหอม ที อาร์ บี ได้เลยในตะกร้านะ
อืม
สามารถปักตะกร้าได้เหมือนกันนะคะผู้พ่อแม่ที่ซื้อไปอย่างเงี้ยนะคะทำคลิปรีวิวอย่างเงี้ยสามารถปักตะกร้าได้เหมือนกัน
ค่าคอมหลายแฮงอ้าย
เปลี่ย
แมน
เท่าไหร่นะครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โ
ค่าคอม
อ่าใน
ห
TikTok ใช่ไหม
อันแม่นครับใน TikTok สมมุติว่าอ้ายเอาไป
ใช่ค่ะปักได้
อันเฮ็ดคลิปปักตะกร้ามีคนซื้อสิอ้ายสิได้ค่าคอม
ใช่ค่ะได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ได้หลายแฮง บ่บ่เคยบ่เคยพ้อแบบค่าคอมหลายปานนี้
โอ้โหตะกร้ายังไม่หยุดฮอตเลยค่ะตอนนี้
ขอบคุณครับ
อย่าลืมจิ้นจ่ายจบนะคะ
จิ้นจ่ายจบนะครับ
ใช่
ของนกกับเองก็ถือว่ามาเปิดโลกทัศน์กับน้องชายเลยก็ว่าได้เพราะว่านกบ่เคยไลฟ์สดแบบขายสินค้าใน TikTok มาก่อน
รายแรก
ใช่เป็นไลฟ์แรกเลยนะครับก็ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับแฟนคลับแฟนเพลงระเบียบวาทะศิลป์นะครับของน้องต้าวหยองแล้วก็ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรของลูกสาวครับน้องอาไอศักดินาพรกับไลฟ์นี้นะครับก็ถือว่าดีใจนะครับดีใจมากๆที่ได้มาอ่าเล่นกับน้องชายได้มาอ่า ด้วยการแนะนำสินค้าดีๆนะครับน้ำหอมให้พี่น้องได้ใส่กันนะครับหันบ่ดีนกเขาบ่บอกให้ฟังแล้วก็ถ้าไม่ดีก็ไม่มาหาน้องวันนี้เหมือนกันเพราะว่าก็ใช้เองมาก่อนแล้วเหมือนกันกับน้ำหอม ที อาร์ บี ต้าวหยองนะครับตอนนี้มีสองกลิ่นนะครับอย่าลืมนะครับแฟนๆซื้อหลังเวทีนะครับหรือว่าในวันข้างหน้าอาจจะมีขายในอ่าห้างสรรพสินค้าต่างๆหรือว่าในห้างต่างๆราคาก็คือห้าเก้าเก้านะครับแต่ในช่วงจัดโปรครับพี่น้องสนับสนุนลูกไส้โหลดนะครับสี่เก้าเก้านะครับว่าว่าสิเป็นค่าคอมค่านั่นค่านี้ค่าแอดมินพีพีนะครับหลายสิ่งหลายอย่างหักออกไปแล้วแทบจะไม่เหลืออะไรด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นการคืนสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับแฟนเพลงและที่สำคัญคือน้องหยองคือแพ็คของเองด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกๆความรักความเมตตาจากแฟนๆที่มอบให้ความหักแรงสนับสนุนจากพี่จากน้องครับอ่าพี่น้องฮักหน่อยๆก็ได้แต่ว่าคอยฮักโดนๆสนับสนุนน้องซ้ายไปโดนๆสนับสนุนลูกสาวอาอายสกุณาพรนานๆนะครับขอฝากแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องระเบียบวาทะศิลป์ครับหมอลำมหาชนหมอลำบานนกพงศกรครับอ่าหากระเบียบแล้วอย่าลืมหากเสียงมีหกนกพงศกรนะไม่เด้อฝากแม่ๆน้องต้าวหยองน้ำแล้วก็อ่า
ปิดไอ้ปิดวงเมื่อใด
อายปิดวันที่สิบห้ามิถุนายนนะครับ
ทุกคนก็อย่าลืมให้กำลังใจไอ้ด้วยเด้อครับ
ครับก็มีกลุ่มปิดอยู่เรื่อยๆนะครับนี่แหละพี่น้องลูกไส้พอเอพอกับสอนให้ลูกมีแต่ผู้เก่งๆนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ออกไปตั้งวงหลายๆวงแล้วก็ดีนะครับตอนนี้คือน้องต้าวหยองเป็นลูกไส้ของพระเอกพระเอกอ่ะปลูกฝังเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้คือ
วันที่สิบห้า โอ้ยทั้งหายทั้งดาโอ้ย
นั่นละเสื้อมันเลยตอนนี้คือน้องไส้เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วไอ้ก็ดีใจยิ้มได้เห็นน้องเก่งนะครับผมต่อไปนี้จักน้อยเขาสิเว้าเองเฮ็ดเองได้เบิดนะครับอีหลีเพราะว่าตอนนี้แพ็คของเองแล้วต่อไปนี้ยันขับรถไปส่งเทเลเฮียนเอาเองอยู่ครับ
เต็มเลยนะ บอสตอนนี้กำลังที่เริ่มไล่พนักงานออกกันเด้
อ้าวเอาตกงานกันไปแล้วบัด
สวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนนะครับถ้าบ่ได้พี่ๆเบื้องหลังนะครับอ่าน้องก็สิบ่เก่งปานนี้คือกันนะครับได้ซอยกันพี่น้องให้ก็อย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้ายองเด้อพี่น้องเด้อลูกไส้จากของอาคารให้น้องต้าวหยองนะครับผมเฮ็ดหยังออกมานะครับก็ดีเบิดนั่นล่ะเพราะว่ามันออกมาจากความตั้งใจของเขาความใสซื่อบริสุทธิ์นะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องครับขอให้พี่น้องที่ สนับสนุนนะครับ ทุกคนที่กดตะกร้านะครับ ที่กำลังจะกดด้วยนะครับ หรือคนที่กดแล้วแล้วก็ทางเลดปูดด้วยนะครับ ที่อ่ากดซิงค์ลุงแล้วที่ปักหมุดตรงนี้หรือกำลังจะกดก็ดีนะครับ ขออวยพรหัวใจพี่น้องนะครับ ที่อ่าอุดหนุน ที อาร์ บี ต้าวหยองน้ำหอมครับสองกลิ่นน้ำกันนี้นะครับ ขอให้ลำลำด้วยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางมาใสไปใสมาใสขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับลำลำด้วยๆคิดสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนผู้ใดมักเล่นหวย ขอให้เล่นหวยขอให้รวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อสามตัวเต็มๆรางวัลที่หนึ่งเป็นของพี่ของน้องสุขุมสุขคนขอบพระคุณมากๆเลยนะคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ
ับ
เอาระวังแล้วเหรอนี่
ะ
แมนครับ
บ้านอะไรวะ
แมนครับ
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ลาไปก่อนเจอกันนะครับกับ
อี พีหน้า
ที อาร์บี ต้าวหยอง อี พี หน้าลุ้นกันว่าจะมีแขกรับเชิญคนไหนมานะครับสำหรับไลฟ์นี้ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ
แมน
ขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณครัับ
บ ไปแล้วนะครับ
เก่งมากเลยค่ะ
บ๊ายบายครับ
อันนี้ได้ร้อยห้าออเดอร์ร้อยห้าบ้าน
จากฝั่งพี่นกด้วยเหรอคะคนกดจากนั่นนั่นไปหรือเปล่า
แต่แต่ยังไม่ได้รวมใช่ไหมครับ
ยังไม่รวมในเรทเพจ
แต่อยู่ในเพจก็น่าจะเยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะในเรทเพจก็มี
ไม่
โอเคไหม
โอเคเลยครับ
โอเคป่ะโอเค
อืมผมได้ได้ยี่สิบเอ็ดออเดอร์ อันนี้คือค่าคอมเขาแต่ว่ามันมันมันละตังค์
คนคนโยกมาอะไรนี่
ไม่ถึงมันคล้ายๆแบบหักภาษีอย่างงี้ใช่ไหมแม่นปะ
โยกมาอะไรนี่เต็มเลย
เหมือนคน เหมือน
หมายยังไงนะคะ
หมายหมายถึงว่าแบบ
ค่าคอมค่าคอม
อ๋อ
ค่าคอมก็เหมือนค่าภาษีอย่างนี้ใช่ไหม
จะอยู่กันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับผม
ไม่ค่ะก็จะเป็นเหมือนจะเป็นค่าในหน้าค่ะเหมือนเราจะได้ในหน้าจากที่เขากดไป
อ่าตอนนี้ก็จะเป็น ไลฟ์บรรยากาศนะครับผม
สมมติว่าพี่นกดึงตะกร้าต้าวหยองมาจากพี่แพรครับจะมี
หลังเสร็จไลฟ์นะครับ
ใช่
ค่าคอมมิชชั่นให้สิบ
พ่อแม่แม่ท่านใดนะครับผมที่สนใจน้ำหอมนะครับผมกดที่ตะกร้าล่างซ้ายได้เลยนะครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิด มีคนมากดซื้อที่ พี่นกเป็นคนทำคลิปแล้วก็
เขาก็จะหักจาก
คอมมิชชั่นก็จะเข้าไปเลย
ใช่ค่ะก็จะหักจากเรา
เข้าไปเลยไม่เราไม่ต้องมาคิดกันเองคิดต่อเป็นระบบ
นะครับผมน้องอาอายนะครับผมก็
ก็เข้าอัตโนมัติเลย
รอกินหมูกระทะอยู่นะครับผม
หักจาก ยอดเงินที่เขาสั่งมาสิบ่
แม่นครับ
เมื่อนั้นอันเมื่อเปิดตัวแล้วผมไล่ได้
ว่าสีเหลืองไม่ใช่เจ้าของ
ได้
จังไหนไป
ได้ได้แสนหก
สวัสดีพี่นิชานะครับสวัสดีนะครับ
แต่ผมก็เลยขอตรงให้ค่าคอมอ่ะได้สามพัน
ขอบคุณทุกหัวใจนะครับผม
ตอนนั้นเราปักแค่กี่เดือนเองเนาะ
หัวใจส้มนะครับขอบคุณมากเลย
ตอนต้าวหยองไม่ไม่ได้เชื่อม seller ไงก็เลยตั้งค่าคอมไปเลย
อืม
ตามมานะครับตามมานะครับผมสำหรับใครที่ดูในน้องต้าวหยองช่องหลักเสร็จแล้วนะครับผม
หรือปักสินค้าตัวอื่นก็จะเป็นค่าคอมตามสินค้าตัวนั้นได้ใช่ค่ะคุณ
มาช่องน้ำหอมนะครับสวัสดีครับ
หรือว่า
คุณนกก็สามารถปักได้เลย
ใช่ปัก
ขอบคุณทุก
ก็ได้
หัวใจนะครับผมขอบคุณทุกของขวัญนะครับ
บางตัวบางตัวสินค้าก็จะ ยี่สิบเจ็ดบาท
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังไลฟ์นะครับผม
รายได้อยู่ประมาณหกล้าน
ติดตามกันต่อยาวๆเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ออนนะครับ สวัสดีพี่ บนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับ แล้วก็ใจส้มนะครับ ขอบคุณมากเลย สวัสดีพี่โดนัทด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม สวัสดีพี่เอโคราชด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับแอดมิน สวัสดีครับ สวัสดีพี่หนูดงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังไลฟ์นะครับผม อ่า อีกสักนิดนึงนะครับผม
ไหล
อืม
สามไหล
ตามต่อจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พัน
แล้วเราจะเอาเงินออกจากตรงนี้ยังไง
เราผูกบัญชี
อ๋อ
บรรยากาศหลังไลฟ์นะครับผม แล้วก็
ไม่มีการ
อ่า ตอนนี้ก็จะพาน้องอาอายทานหมูกระทะนะครับ น้องอายครับพี่ครับ น้องอายตอนนี้ไปทำธุระอยู่นะครับผม เดี๋ยวอีกสักนิดก็จะไปกินหมูกระทะนะครับ
นอนเลยเหรอ อันนี้เราไม่ ไม่มีเตาแบบย่างใช่ไหม
ต้องยกไฟนี้ไปบ้านจะไปผัดตรงนั้นอ่ะ
โอเคครับ
เรากินกันที่ไหนจ๊ะ
ก็ตรงนี้
โอเค
เพราะว่าข้างนอกฝนตก
อ้าวคนนั้นแหละ คนนั้นแหละไปใส่โยเกิร์ตเครื่องขวด
อะไรพี่
ฮะ ผู้ใดเอาไปกินอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะครับผม
ว่าหลายไอ้ว่าได้กินสองแก้วอยู่
อ่า เดี๋ยวจะพักรับประทานอาหาร
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่